ทำไมดรีมชอบสีพวกเนี้ย
ท้องฟ้าสีวานิลาที่ปารีสไง
สีวานิลา
เคยได้ยินไหม Vanilla Sky สีของแสงสุดท้าย ก่อนฟ้ามืด สีท้องฟ้าที่เปลี่ยนจากสีหนึ่งไปอีกสีหนึ่ง มันมหัศจรรย์ที่สุด พูดแล้วนี้นึกถึงวิกเตอร์นะ
วิกเตอร์
เด็กนั้นเคยเถียงเราเลยนะ จะรู้ได้ไงว่าท้องฟ้าที่ไหนสวยที่สุด ถ้ายังไม่เคยเห็นท้องฟ้าที่อื่น บางทีเราก็คิดนะ เด็กคนนั้นอาจจะเข้าใจชีวิตมากกว่าเราก็ได้ เขาชัดเจนในสิ่งที่เขาต้องการ เขาเดินไปในทางของเขา แบบไม่มีลังเลเลย ไปด้วยกันไหม ไปดูท้องฟ้าสีวานิลา ที่ปารีส ไปดูให้เห็นกับตา ว่าเป็นยังไง